แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air ด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ เย็นเร็ว ปรับลมเย็นแบบรู้ใจได้ไกลทั่วห้อง ช่วยควบคุมอุณหภูมิอย่างลงตัว แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
จริงจังเรื่องรสชาติขนาดนี้
ต้องเลเลย
หอมมัน เข้มข้นถึงรสไข่เค็ม กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง เลตัวจริงเรื่องรสชาติ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดเมื่อมีอาการเจ็บคอ ใช้โพรโพลิส Plus X Herb ที่มีสารสกัดโพรพอลิสบรรเทาอาการเจ็บคอ ระคายคอ และช่วยให้ชุ่มคอโพรโพลิส Plus X Herb
จุดตรงนี้จุดตรงนี้ จุดตรงนี้
ช่วยหนูหน่อยค่ะ โอ้ยจุดไหนก็ต้องทานะคะใหม่ซิตราธนาคาผสาน เอ เอช เอ และ C ช่วยลดเลือนจุดดำ boost ผิวดูเนียนใส พร้อมกันแดด
ซิตราธนาคาต้องทานะคะ
ใหม่ซิตรา
ให้หนูร้องให้หนูเต้น ให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดี
ๆ นี่สิของแท้
จ้าของแท้จ้าของแท้ช่วยลดมันกันสิวดีแท้โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าดูใสช่วยกันสิว
นี่สิของแท้ดรมนตรีช่วยลดความมันป้องกันสิว
ฟันที่คิดว่าแกร่งก็อาจจะผุได้ ถ้าปกป้องไม่ดีพอ
ปอใช้ยาสีฟันซิสเทมมาช่วยป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เสริมแกร่งให้ฟันดูแข็งแรงไว้ก่อน สี่ รสชาติ สะอาดเต็ม max
ทุกเรื่องราวมีตัวละครและที่มา การพบกันไม่เคยมีคำว่าบังเอิญ มนต์เสน่ห์ที่เหนือกาลเวลา แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine